สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็จะมาเจอกัน ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมา ทำการ bypass นะครับ เครื่องที่ติดล็อก iCloud นะครับ ในหน้า Activate Lock นะหรือว่าหน้าติด iCloud นั่นเองนะครับ ที่ติด iCloud ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลืมรหัส Apple ID นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องที่ซื้อต่อมาแล้วก็ทำการ Restore นะครับ แล้วก็ทำการ activate เครื่องจะมาติดหน้านี้นะครับ ก็คือ จากหน้า อัปเดตซอฟต์แวร์อย่างนี้นะครับ ในเวอร์ชัน 13.3.1 หรือ 13.6.1 นะครับ ก็สามารถที่จะทำการ bypass ปลดล็อก Apple ID ให้เข้าไปใช้งานได้ปกติ แถมนะครับ แถมยังสามารถใช้ซิมโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ใช้ ในการถ่ายรูปเล่นเกมต่อ Wi-Fi ครับ โทรเข้าโทรออกได้ แทบจะ ทุกอย่างในโปรแกรมของ iOS ที่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการ bypass นะครับในส่วนที่เป็นโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ผมต้องติดไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นบริการที่มีค่าใช้จ่ายนะครับ งั้นใครจะเข้ามาปลดนะครับ ก็ดูข้อมูลการติดต่อในรายละเอียดของช่องนะครับ ทีนี้ครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่อง iPhone 7 Plus นะครับที่ทำการ jailbreak แล้วพร้อมที่จะทำการปลดล็อกด้วยโปรแกรมที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโปรแกรมเฉพาะเลย ครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ถ้ามาที่ร้านนะครับ ร้านจะทำการ jailbreak iPhone นะครับ ซึ่ง service นี้จะสามารถใช้ได้ เฉพาะรุ่น iPhone 6 ถึง iPhone X เท่านั้นนะครับ สูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้จะไม่ได้นะครับ iPhone 6 ถึง iPhone X ก็คือจะมีรุ่น iPhone 6 6 Plus นะครับ iPhone 6s 6s Plus iPhone 7 7 Plus 8 8 Plus และก็ iPhone X นะครับที่รองรับบริการ แล้วจะต้องเป็นเวอร์ชั่น ที่อยู่ใน ตัวโปรแกรมที่สามารถที่จะปลดได้ก็คือเวอร์ชัน13 นะครับหรือเวอร์ชันจากเวอร์ชัน12 ครับไปจนถึงเวอร์ชัน 13.6.1 นะครับส่วนตัวที่เอามาปลดล็อกวันนี้หรือว่า bypass วันนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน iOS 13.3.1 นะครับแบบนี้เลย นะฮะทีนี้หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ จะไม่สามารถที่จะทำการ Restore Reset ล้างเครื่องได้นะครับ อันนี้ห้ามเลย เพราะว่าหลังจากที่ Reset ล้างเครื่อง Restore แล้วเนี่ย จะติดล็อก iCloud ด้วย ID เดิมที่เราทำการล้างเครื่องไปนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการ bypass เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การปลดล็อกแบบถาวร นะฮะอันนี้ ดูได้นะครับ ทีนี้หลังจากที่ทำการ activate นะครับ เราพยายาม activate เพื่อที่จะให้เข้าหน้าจอปกตินะครับ ต้องต่อ Wi-Fi ด้วยนะฮะ ต่อ Wi-Fi เสร็จนะครับ ทำการกดเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะไปติดหน้าที่เป็นหน้า activation lock ก็คือหน้านี้นะครับ ถ้าไม่มีเมลเดิมที่เคยใส่ไว้ Apple ID นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะเข้าสู่หน้าจอปกติหรือใช้งานปกติได้ ดังนั้นเราจะทำให้หน้านี้มันหายไปแล้ว หน้านี้จะเข้าไป สู่หน้าปกติก็คือสามารถที่จะโหลด App Store หรือว่าใช้งานในเมนูอื่นๆของ iOS ได้ปกตินะครับ แต่ให้นึกเสมอว่านี่คือการ bypass นะครับ ไม่ใช่การปลดล็อกแบบถาวร คือ bypass ให้สามารถใช้งานเครื่องได้ โดยมีเงื่อนไขห้ามรีเซ็ตเครื่อง นะครับอ่ะโอเค ทีนี้มาดูนะครับว่าตอนนี้อยู่หน้านี้นะครับ ผมจะทำการ ต่อสายเข้ากับตัวเครื่องนะครับ โดยที่ผม ด้านหลังเนี่ยผมจะเปิดโปรแกรมที่ใช้ในการปลดล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะทำการต่อสายเข้ากับตัวเครื่อง นะครับ เสียบสายเข้าไป นะครับสังเกตว่า ตัวเนี้ยสายเนี่ยถูกเชื่อมต่อกับตัวเครื่อง แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย ถูกเชื่อมต่อกับโปรแกรมที่ผมมีเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหลังเนี่ยผมจะบังไว้นิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันการมองเห็นโปรแกรมนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการกด bypass เลย นะฮะกด bypass เลยปึ้งเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมกดที่ตัวโปรแกรมด้านหลังแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีเอฟเฟก กับตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือจะ ทำการหมุนๆอย่างนี้ครับ อยู่ในช่วงของการ bypass นะครับ ปึ๊บ โอเค พอมาถึงหน้านี้ นะครับสังเกต นะมันจะมีเอฟเฟกกับตัวโปรแกรม นะครับ โอเค ตอนนี้ bypass เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมทำการ bypass เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตปิดโปรแกรมลงไปก่อนนะครับ ปิดโปรแกรมลงไป ปึ้ง ปึ้ง ทีนี้ตัวเครื่องนะครับ จะทำการ reboot ตัวเองขึ้นมานะครับ พอ reboot ตัวเองขึ้นมาเนี่ย ก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้าจอปกติเลย ครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นะฮะ แบบนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าสู่ระบบ Wi-Fi นะครับ สามารถใช้ Wi-Fi เข้าSafari ดาวน์โหลดอะไรต่างๆใน App Store ได้ โดยที่ เราจะต้องใส่ Apple ID ตัวใหม่ นะครับ หรือเป็นของเรานั่นเอง เพื่อที่จะโหลดแอป ในApp Store นะครับ แอปต่างๆที่เราสามารถใช้งานได้ นะฮะ ก็สังเกตตรงนี้นะครับ กล้องถ่ายรูป เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ่ายรูปได้ปกติ ครับทีนี้ผมจะมาทดสอบตัวซิมนะครับ ตัวซิมว่า สามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ ก็ไปดูที่General นะครับ About ก็สังเกตว่าตัวนี้ มีพื้นที่ 32 กิกนะครับ เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ครับ นี้ก็จะมา ใส่ซิมลองดูนะครับ ใส่ซิมลองดูเลย ซิมเดี๋ยวนะครับ ก็ต้องถอดซิม จากเครื่องนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใครที่รับเงื่อนไขในการบายพาสตรงนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะส่งเครื่องมาปลดด้วย ผมขออนุญาตถอดสายเลยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ ทดสอบนะครับ แล้วก็จิ้มซิมออกนะฮะ จิ้มซิม แล้วก็ซิมที่ผมใช้นะครับ จะเป็นซิม AIS นะครับ หรือว่าซิมระบบไหนก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อให้ใช้งานได้ แต่ว่าเครื่องนั้นนะครับ จะต้องเป็นเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องที่ติดรายเดือนนะครับ ไม่ใช่เครื่องที่ ผ่อนจากศูนย์บริการมานะครับ ถ้าล็อกซิม True เราก็ต้องใช้ระบบของซิม True เท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องที่ unlock แล้ว สามารถใช้ได้ทุกระบบ นะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทยนั่นเอง ทีนี้เราก็ทำการใส่ซิมเข้าไป ครับ มาดูที่ ด้านบนนี้นะครับ ระบบกำลัง searching นะครับกำลังค้นหาสัญญาณ ครับ รอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะรอสัญญาณสักครู่หนึ่ง หากท่านไหนที่ส่งเครื่องมาทำการบายพาสครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ปกติเนี่ย ผมก็จะทำการทดสอบซิม ให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเครื่องสามารถใช้งานได้ปกติ โดยที่ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ ครับ อันนี้ขึ้น no service โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการเปิดปิดโหมดเครื่องบินเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ สัญญาณ AIS มาเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองปิด Wi-Fi ดูนะครับ ปิด Wi-Fi ดู ว่าสัญญาณ 4G มาไหมนะครับ ก็ทำการทดสอบกันไป ครับ รอดูว่าสัญญาณมาไหมนะครับ ตอนนี้ AIS แล้วก็ขึ้นเป็น สัญญาณ 3G นะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ นะครับ ขึ้นแบบนี้ ครับ เป็นชื่อผู้ให้บริการ ผมจะลองโทรออกดูนะครับ
จำนวนเงินในระบบของท่านไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินเข้าสู่ระบบ
ปรากฏว่าเงินหมดนะครับ โอเค ก็จะสามารถเห็นได้ว่า ตัวเครื่องนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ หากท่านเติมเงินนะ ทีนี้ก็จะดูสัญญาณตรงนี้นะครับ มีสัญญาณ 4G พร้อมใช้งาน โทรเข้าโทรออก มีสัญญาณนะครับ ปกติเงื่อนไขนะครับ ให้จำไว้ว่าห้ามรีเซ็ตนะครับ หรือว่าทำการ restore ตัวเครื่องล้างข้อมูลห้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะติด Apple ID ตัวเดิม ทีนี้เราสามารถที่จะใส่ Apple ID อันใหม่ที่เราสมัครใหม่ หรือเป็นของเราเองนะครับ ใส่เข้าไปในเมนูนี้เพื่อที่จะโหลดแอป หรือว่าตั้งค่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับ iCloud ได้นะครับ แต่สถานะ มันยังเป็นล็อกอยู่นะครับ เมื่อเราทำการรีเซ็ต restore ล้างเครื่องเนี่ย มันจะกลับไปล็อกแน่นอน ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ย เราก็คงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการรีเซ็ตล้างเครื่องนะครับ ทีนี้มาดูว่า เมนูรีเซ็ตล้างเครื่องนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ไปดูที่นี่ครับ ไปดูที่การตั้งค่านะครับ เข้าตรงนี้ ครับ การตั้งค่า นะครับ ไปดูที่ general นะครับหรือว่าทั่วไปนั่นเอง ทั่วไปนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ย จะมีเมนูคำว่า reset ตรงนี้นะครับ reset ตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่า erase all content and setting นะครับ เมนูนี้ห้ามนะครับ เมนูที่2นะครับ 1 2 ตรงนี้ เมนูที่ 2 ตรงนี้นะครับ ที่เป็น erase all content and setting นะครับ ห้ามกดเด็ดขาด ครับ เพราะถ้ากดไปเรียบร้อยเลยครับ ก็คือจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยกลับไปล็อกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ให้นึกไว้เลยนะครับว่าอย่าทำนะครับ แต่ถ้าทำก็สามารถแก้ได้นะครับ ก็มีค่าบริการ ในการส่งไปส่งมานั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือการ bypass Apple ID ที่สามารถใช้ซิมโทรเข้าโทรออกได้นะครับ ใครที่ใช้บริการก็ดูรายละเอียดการติดต่อช่องทางด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ส่งเครื่องมาที่ร้านแล้วก็ทำการปลดล็อกนะครับทำแป๊บเดียวครับไม่นานครับ ถ้ามาหน้าร้านเนี่ย30 นาทีรอรับได้เลย แล้วก็ถือกลับบ้านพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ